Good morning, everyone. สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะคะ Today is a Thursday, the 22nd of July 2021 นะคะ เราเจอกันชั่วโมงที่ 3 11นาฬิกาถึง 12นาฬิกานะคะ ครูนิภาพรเหล่าอิน โรงเรียนเทศบาลวัดศรีประชาสรรค์ Are you ready? Yes. พร้อมนะคะ นักเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 6 คำของ Unit 1 กันนะคะ Are you ready? Let's go.
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point, and say.
Eraser, cupboard, pencil case, crayon, scissors, school bag.
เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มจำได้แล้วเนาะ E R A S E R eraser ยางลบ C U P B O A R D cupboard ตู้เสื้อผ้านะคะ P E N C I L C A S E pencil case กระเป๋าดินสอ C R A Y O N crayon สีเทียน S C I S S O R S scissors กรรไกร S C H O O L B A G school bag กระเป๋านักเรียน ต่อกันด้วยการทบทวนตัวเลขภาษาอังกฤษกันนะคะ 11ถึง20 11 to 20. Are you ready? Let's go.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen and point.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
ทีนี้ลองนักเรียนลองท่องไปพร้อมครูนะคะ E L E V E N 11 11 T W E L V E 12 12 T H I R T E E N 13 13 F O U R T E E N 14 14 F I F T E E N 15 15 S I X T E E N 16 16 S E V E N T E E N 17 17 E I G H T E E N 18 18 N I N E T E E N 19 19 T W E N T Y 20 20 โอเค โอเค เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ Number one, count and match the pictures to the words นะคะ เขาให้เรานับจำนวนรูปภาพนะคะ โยงจับคู่ภาพกับคำศัพท์ตัวเลขภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ 1 2 3 4 5 นะคะ มีอะไรบ้างคะ เก้าอี้ กระเป๋านักเรียน ยางลบ หนังสือ แล้วก็สีเทียนนะคะ ไปข้อหนึ่งเลยนะ number one นับเลยค่ะเก้าอี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เท่าไหร่คะ14 ไปค่ะ four four เสียง f เสียง f ใช่ไหมคะ F O U R T E E N 14 14 ต่อไป school bag กระเป๋านักเรียนมีกี่ใบ นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เธอเธอเธอตัวอะไรนำหน้าคะ ตัว T 12 12 นะคะ T W E L V E 12 12 ต่อไปค่ะ eraser ยางลบ เยอะเลยนะคะครูตาลายเลย นักเรียนช่วยครูดูให้ดีนะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ว่าแล้วทำไมดูเยอะนะคะ 70 17 ค่ะ S E V E N T E E N 17 17 นะคะ ต่อไปน่ารักมากเลยนะคะ หนังสือปกเป็นรูปหัวใจ มีกี่เล่ม นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 13 นะคะ โยงไปเลยค่ะ T H I R T E E N 13 ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ crayon สีเทียนนะคะ How much sorry how many เท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ ทั้งหมด 16 แท่ง S I X T E E N 16 นับเหนื่อยเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ พอเข้าใจนะคะ ออกเสียงได้ นับจำนวนถูกต้องนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดต่อไปนะ มาค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ Number 2 match the numbers with the words นะคะ จับคู่อีกแล้ว match นะคะ จับคู่อะไร ตัวเลขกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ไม่ใช่รูปภาพแล้ว มาเป็นตัวเลขอาราบิกเลย ตัวเลขอาราบิก ครูมีข้อแนะนำข้อให้นักเรียนจำหน่อยหนึ่งสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะลูก ตัวเลขนะคะ มันจะมีอยู่ 2 แบบที่เราใช้กันบ่อยๆ ในวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์เรานะคะ ก็คือตัวเลขไทย ส่วนถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นตัวเลขอาราบิก นักเรียนจะสับสนนะคะ เวลาเขียนภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษของครูนะ นักเรียนจะลืมเขียน หมายถึงว่าไม่เขียนตัวเลขอาราบิก นักเรียนจะเขียนเป็นตัวเลขไทย ซึ่งไม่ใช่นะคะ ตามวัฒนธรรมของเจ้าของภาษานะคะ เราต้องใช้ตัวเลขอาราบิก เราจะใช้ตัวเลขไทยในวิชาภาษาไทย แล้วก็คณิตศาสตร์เวลาเขียนตอบนะคะ มาสู่เนื้อเรื่องของเรา เนื้อหาของเรานะคะ ให้นักเรียนโยงจับคู่ น่าจะครบ 20 ตัวเลขเลยนะอ๋อไม่ใช่ค่ะ 10 ตัวเลข 11 ถึง 20 นะคะ โอ้ไปพร้อมกันเนาะพร้อมกันจะง่ายกว่านะคะ แต่นักเรียนต้องสัญญาครูนะว่านักเรียนต้องทำพร้อมครูนะคะอ้าปากตามนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ โอเค Are you ready? Yes. ตัวเลขแรกเลยนะคะ เป็น 18 18 ก็จะเป็น 18 18 ไปตรงไหนดีคะ 18 E I G H T E E N 18 18 โอเค ต่อไปค่ะ 11 เนาะครูบอกแล้วเราไป7-Eleven กันเนี่ย ไป 71 นะคะ ไปช็อป 24 ชั่วโมงเลย สะกดไงคะ E L E V E N 11 11 ต่อไปค่ะ 15 15 นะคะ 15 F I F T E E N 15 15 นะคะ ต่อไปค่ะ 12 12 12 12 T W E L V E 12 12 ต่อไปค่ะ 16 นะ 16 S I X T E E N 19 ค่ะ 19 ไปเลย N I N E T E E N 19 19 20 ค่ะ 20 20 นะคะ T W E N T Y 20 20 นะคะ ต่อไป 14 14 F O U R T E E N 14 14 เห็นไหมคะครูเลี้ยวกลับมาแทบไม่ทัน เกือบเลยนะต่อไปค่ะ 17 17 นะ ไกลหน่อยค่ะ ไป S E V E N T E E N 17 17 แล้วก็ the last one ตัวเลขสุดท้ายนะคะ 13 13 T H I R T E E N 13 นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะที่ครูบอกว่าตัว th เนี่ย ออกเสียงค่อนข้างยากนะคะ ยังไงเอ่ย นักเรียนต้องแลบลิ้นออกมานิดนึง คาบลิ้นไว้ แล้วก็พลูบเข้าไปนะคะ 13 13 เสียง th ออกเสียงค่อนข้างยาก แต่ต้องออกบ่อยๆให้คุ้นชินนะคะ จะได้ชัดๆ เหมือนเจ้าของภาษา โอเค very good.
วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ นักเรียนเปิดสมุดเลยนะคะ เขียนวันที่เหมือนที่ตัวอย่างที่ครูให้มาเนี่ยนะคะ Today is on Thursday the 22nd of July 2021 นะคะพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 ครูให้นักเรียนเขียน 10 ข้อ number 1 to number 10 นะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง 11 เท่ากับ 11 แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ 12 13 14 15 16 17 ยังค่ะ 17 ยังเขียนไม่ได้ เพราะว่าหน้ากระดาษของครูหมด แต่ถ้าของนักเรียนยังไม่หมดนะคะ นักเรียนสามารถเขียนต่อได้ถึง 10 เลยนะคะ อย่าลืมนะนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนใช้ดินสอขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็ตัวเลขลำดับข้อเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนเขียนหน้าเส้นแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหน้าที่ 2 กันค่ะ เมื่อตะกี้นี้ครูบอกว่าหน้ากระดาษของครูหมดใช่ไหมคะ ได้ไป 6 ข้อ เรามาต่อข้อ 7 นะคะ 17 18 19 20 นะคะ นักเรียนทำทั้งหมด 10 ข้อ ค่อยๆเขียนนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์คำเดียว แล้วก็ไม่ใช่คำศัพท์เฉพาะนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวพิมพ์ใหญ่มา นักเรียนค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆเขียน อย่าลืมกด 3 ข้อของครู 1. ถูกต้อง 2. สวยงาม 3. สะอาด ค่ะ ถ้านักเรียนทำตาม 3 ข้อนี้ก็รับคะแนนเต็มนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อน สอนยาวเลย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย